ผมมันชี้ฟูแตกปลายใต้ตาดำมีสิวเสี้ยนแล้วก็ส้นเท้าแตกปัญหาใกล้ตัวแบบนี้จะพูดเป็นภาษาอังกฤษยังไง ไปฟังกันเลยใน KruNidPlerningEnglish with ครูนิดค่ะ Hi there, welcome back to my channel with Krunit here again. Before we get started, make sure that you share this video so your friends and your loved ones could study English with me. อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้ครูนิดกันด้วยนะคะ และสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนนอกจากนิดมาสอนคำศัพท์ที่มันอยู่ใกล้ตัวมากๆแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์สำหรับหลาย ๆ คนไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ เราจะพูดเป็นยังไงในภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วมีเคล็ดลับอะไรที่อยากจะแชร์นะคะ โดยใช้คำศัพท์จากในบทเรียนนี้มาแต่งประโยคนะคะ เขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ จะได้ทั้งฝึกภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็แชร์เคล็ดลับความสวยความงามให้ครูนิดด้วยนะคะ โอเค let's get started สำหรับอันแรกเลยนะคะ นิดจะเริ่มจากบนลงล่างเลยนะคะ ทุกคน อันแรกถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหา ผมชี้ฟูคำว่าผมชี้ฟูเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกผมฟูๆแบบนี้ว่า frizzy frizzy คำว่า frizzy นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ เอาไว้ขยายคำนามก็คือผมนี่แหละใช่ไหมคะ อย่างอันนี้ frizzy hair frizzy hair ยกตัวอย่างประโยคเช่น My hair usually gets frizzy in the rain. My hair usually gets frizzy in the rain. ผมนิดนะเวลาที่แบบว่าตากฝนไปสักพักนะคะ ผมมันก็จะแบบชี้ฟูขึ้นมาเลยนั่นเองนะคะและปัญหาต่อมาค่ะทุกคน ถ้าใครอยู่ประเทศไทยจะเข้าใจปัญหานี้ดีโดยเฉพาะคนที่ผมมันสระผมออกไปแป๊บหนึ่งออกจากบ้าน อ้าวสองชั่วโมงผมมันแล้วนะคะคำว่าผมมันภาษาอังกฤษเราพูดว่า greasy hair greasy hair หรือบางทีก็จะเจอในรูปแบบของ oily hair oily hair ถ้าเกิดว่าใครเคยฟังวิดีโอของนิดที่พูดถึงเรื่องอาหารนะคะ ที่นิดใช้คำว่า greasy ที่พูดถึงอาหารมัน ก็ใช้คำเดียวกันเลยค่ะ ก็คือ greasy hair เช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ Can you recommend me any good products for greasy hair? Can you recommend me any good products for greasy hair? นี่เธอช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะป้องกันไม่ให้ผมมันหน่อยได้ไหม อันนี้จริงจังนะคะทุกคน พิมพ์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ อ่ะ อันต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไม่มีปัญหาผมมัน แต่คุณชอบทำสีดัดยืดฟอกนะคะ หรือผ่านมาแล้วทุกอย่างนะคะ ที่เป็นกระบวนการความสวยงามเสริมแต่งหล่อต่างๆนะคะ แล้วเกิดปัญหาผมแตกปลายคำว่าผมแตกปลายเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า split ends split ends split ก็คือมันแตกนะคะ end ตรงนี้ปกติมันแปลว่าจบใช่ไหมคะ หรือว่าจุดสิ้นสุด ทีนี้ split ends ends ก็คือปลายผมนั่นเองนะคะ โดยปกติเวลาที่เราผมแตกปลายมันก็มักจะไม่เกิดอันเดียว มันก็เลยมักจะเติม s นั่นเองค่ะ เป็น split ends และเมื่อถึงอายุวัยวัยหนึ่งช่วงหนึ่ง ผมเราจากสีดำดกสลวยหรือว่าน้ำตาลเนี่ยกลายเป็นสี ขาว ปกติถ้าเป็นคนไทยเราเราจะเรียกผมขาวว่าผมสีขาวใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝอเขาจะเรียกว่า gray hair gray hair. Some people still look great even their hair turns gray. Some people still look great even their hair turns gray. เนี่ยบางคนนะถึงแม้ว่าผมจะขาวแล้วแต่ว่าโดยรวมแล้วเขาก็ยังดูดีอยู่เลยนี่ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่หนังศีรษะแห้ง แบบว่าถึงแบบว่าโดยเฉพาะอย่างเช่นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ นิดก็เป็นคนที่มีปัญหานั้นบางทีนะคะ นั่นก็คือมีรังแคนั่นเองค่ะคำว่ารังแคนิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นชินจากเวลาที่แชมพูเขาโฆษณา นั่นก็คือ anti หรือว่า anti dandruff นั่นเองค่ะ ใช่แล้วคำว่า dandruff ก็คือแปลว่ารังแคนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I sometimes have dandruff in the winter. I sometimes have dandruff in the winter. เนี่ยฉันนะนะบางทีเวลาที่หน้าหนาวอากาศเย็นมากๆ ฉันก็แบบว่ามีรังแคเหมือนกันนะเธอ ขยับลงมาจากปัญหาผมนะคะ เราไปดูปัญหาตรงตากันบ้างค่ะ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราตื่นนอนใหม่ๆ หรือว่าเราร้องไห้มากๆนะคะ แล้วตาเราเนี่ยมันบวมมันปูดนะคะ เราจะเรียกว่าตาบวมๆปูดๆว่า puffy eyes puffy eyes ใช่แล้วคำว่า puffy ก็คือมันบวมๆปูดๆนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Did you get some sleep during lunch? Your eyes look puffy. Did you get some sleep during lunch? Your eyes look puffy. นี่เธอแอบไปนอนมาหรือเปล่าทำไมตาดูบวมๆปูดๆหรือถ้าบางคนไม่มีปัญหาตาบวมปูดนะคะ แต่ว่ามีถุงใต้ตาอ่าใช่คำว่าถุงใต้ตาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มันตรงตัวมากเลยค่ะทุกคน แบบแรกเราสามารถพูดว่า baggy eyes baggy eyes ก็คือเอาคำว่า bag ที่แปลว่ากระเป๋าเนี่ยแหละค่ะ มาทำเป็นคำคุณศัพท์ baggy eyes ก็คือถุงใต้ตา อย่าลืมเติม s ด้วยนะคะ ปกติเพราะว่ามันมักจะมีสองข้างใช่ไหมคะ baggy eyes หรือ bags under eyes bags under eyes ก็คือถุงใต้ตาตรงตามตัวเลยค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น What is the best eye serum for baggy eyes? What is the best serum for baggy eyes? อ่าเซรั่มที่ดีที่สุดที่จะป้องกันถุงใต้ตาคือเซรั่มอะไรคะ เขียนมาบอกนิดข้างล่างหน่อยนะคะอ่ะและอันต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีปัญหาถุงใต้ตา แต่ว่าเป็นคนใต้ตาคล้ำเนื่องจากว่าการนอนดึกเป็นเวลานานๆ หรือแม้แต่ว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ เพื่อหลายคนของนิดนะคะ เป็นภูมิแพ้ก็แบบมักจะมีอาการใต้ตาคล้ำนั่นเองคำว่าใต้ตาคล้ำภาษาอังกฤษเราเรียกว่า dark circles dark circles แล้วก็ circles อย่าลืมเติม s นะคะ เพราะว่าเขามองว่ามันมีสองข้างนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I've been working overnight for months. I started to have dark circles. I have been working overnight for months. I started to have dark circles. นิดเนี่ยนะทำงานดักทำงานหนักดึกๆมาหลายคืนแล้ว โอ้โห ตอนนี้เริ่มที่จะแบบว่าใต้ตาดำแล้วนั่นเองนะคะ ขยับลงมาจากตามาเป็นตรงนี้ค่ะทุกคนก็คือ จมูก จมูกมันมีปัญหาอะไรคะคุณนิด นั่นก็คือสิวเซียนนั่นเองนะคะ ใครไม่มีปัญหาสิวเซียนคุณโชคดีมากๆ อิจฉาเลยค่ะคำว่าสิวเซียนหรือว่าสิวหัวดำในภาษาอังกฤษนะคะ แถวบริเวณนี้นะคะ เราเรียกว่า blackhead blackhead หัวดำตรงตามตัวเลยค่ะ และคำนี้ก็มักจะเติม s นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี blackhead เดียวนั่นเองนะคะ Gelatin and milk could get rid of blackheads เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณใช้เจลาตินกับนมนะ มันจะช่วยกำจัดสิวหัวดำได้เช่นกันนะคะ นี่ก็ใช้นี้เหมือนกันนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบว่าราคาประหยัดทำได้เองที่บ้านด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณคือคนหนึ่งที่แบบว่าบางทีดื่มน้ำน้อย หรือว่าเป็นคนผิวแห้งแล้วปากเป็นขุยคำว่าปากเป็นขุยปากลอกมันแบบว่าลอกเป็นชิ้นๆนะคะ เราเรียกว่า chapped lips chapped lips คำว่า chapped ตรงนี้นะคะ เห็นมันเติม ped อย่างนี้ เราไม่ได้อ่านว่า chapped แต่เราออกเสียงว่า chapped แล้วก็ lips นั่นเอง เพราะว่า lip ก็คือริมฝีปาก เรามี สอง ริมฝีปากใช่ไหมคะ บนล่างจึงต้องเติม s นั่นเอง chapped lips ก็คือริมฝีปากเป็นขุย เป็นแบบว่ามันหลุดร่อนนั่นเองนะคะ และอันต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ช่วงอายุช่วงหนึ่งเนี่ย อย่างเช่น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไปเป็นต้นไปหรือ สามสิบ กว่าแล้วอย่างนิดนะคะ คุณจะต้องมีอันนี้ก็คือ wrinkle <laughs> ก็คือตีนกานั่นเองค่ะคำว่าตีนกาภาษาอังกฤษเราเรียกว่า wrinkle แล้วโดยปกติตีนกาเนี่ยในภาษาอังกฤษเวลาที่เขาใช้เขาก็มักจะเติม s เพราะว่าอะไรคะ มันมักจะไม่มาอันเดียวนะสิ ดังนั้นจึงเห็นในรูปแบบของ wrinkles cracked heels cracked heels ก็คือส้นเท้าแตกตรงตามตัวเลยค่ะ เราเอาคำว่า crack ที่แปลว่าแตกเนี่ยนะคะ มาเติม ed แล้วเราออกเสียงว่า cracked cracked ใช่ค่ะ เป็นเสียง t นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ heels เติม s ลงไป เพราะว่าเรามักจะเกิดเป็นสองข้างนั่นเองค่ะ cracked heels ก็คือปัญหาส้นเท้าแตกนั่นเองค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นทั้งหมดของคำศัพท์ที่เป็นอาการไม่พึงประสงค์นะคะ ของใครหลาย ๆ คนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้เคล็ดลับในการรักษาอาการเหล่านี้ ให้คุณใช้คำศัพท์เหล่านี้นะคะ แต่งประโยคแล้วบอกนิดหรือบอกคนที่ดูวิดีโอนี้ข้างล่างนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ